ศิษย์เก่าของเราวันนี้พาคุณมาที่ช่างตอนอู่ท่อไอเสียมาหาศิษย์เก่าของเรากันค่ะ แนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออัญชิษาแถบน้อยค่ะ ชื่อเล่นชื่อไม้ค่ะ
เรียนอยู่คณะสาขาอะไรคะ
คณะบริหารธุรกิจค่ะ สาขาทรัพยากรมนุษย์ค่ะ
จำเพื่อนๆในรุ่นได้บ้างไหมคะ
จำไม่ค่อยได้แล้ว <laughs> จบมาหลายปีอ่าเรียนจบน่าจะประมาณสี่ห้าหกปีได้ค่ะ
ได้เจอเพื่อนเก่าบ้างไหมคะ
เพื่อนเก่ามีเจอบ้างค่ะ นานๆทีเพราะว่าต่างคนต่างแยกย้ายกันทำงาน
ตั้งแต่เรียนจบมาได้ไปละหกละเหินที่ไหนมาบ้างหรือเปล่าคะ
พอจบหนูไปทำงานศรีสวัสดิ์ก่อนค่ะ แต่ว่าทำได้แค่เดือนเดียวแล้วก็แม่ป่วย ป่วยแล้วก็เลยต้องมาทำอู่แทน ก็คือบริหารจัดการเองเลยค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะมาทำได้เต็มตัวก็คือพ่อแม่ยกให้เมื่อไม่นานมานี้ก็เลยต้องทำเองเต็มตัว
ทำได้สบายมากเลยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะด้วยด้วยที่ว่าหนูโตมาจากตรงนี้แล้วก็รู้ขั้นตอนพื้นฐานต่างๆเพียงแค่ว่าถ้ามามาบริหารเองเนี่ยหนูจะต้องลงลึกรายละเอียดว่าหนูจะต้องสั่งของที่ไหนถึงจะได้ต้นทุนที่ถูกแล้วก็มีคุณภาพจะต้องดูแลบริหารจัดการลูกน้องยังไงรับลูกค้ายังไงตีราคายังไงแบบเนี้ยค่ะ
คิดว่าสิ่งที่เรียนมาได้นำมาใช้ในชีวิตบ้างไหมคะ
ได้ค่ะการการการเลือกบุคคลเข้าทำงานบุคลากรเข้าทำงานเนี่ย ได้ได้ใช้ตรงนี้ค่ะแล้วก็การบริหารจัดการองค์กรได้ใช้ค่ะ
อ่ะ ตอนนี้ให้ฝากความคิดถึงถึงอาจารย์ค่ะ
คิดถึงอาจารย์นงนุชอาจารย์พานิตาอาจารย์บีค่ะคิดถึงอาจารย์ทุกท่านเลยแต่ว่าหลักๆหนูก็จะเรียนกับอาจารย์นงนุชอาจารย์พานิตาอาจารย์บี
ในฐานะรุ่นพี่ให้ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยค่ะ
อยากจะฝากว่าการการเรียนจริงๆอ่ะถึงจะเป็นหลักสูตรไหนก็แล้วแต่ค่ะถ้าจบมาถึงเราจะทำงานไม่ตรงสายแต่ว่าตามหลักวิชาที่เราได้เรียนอ่ะหนูว่ามันได้ใช้จริงๆมันได้ประยุกต์ใช้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ
สุดท้ายนี้ให้โปรโมทร้านหน่อยจ้า
อ่าเป็นร้านท่อไอเสียนะคะยังเป็นชื่อพ่ออยู่ช่างตอนท่อไอเสียค่ะอยู่ฝั่งตรงข้ามเทศบาลพลับพลานารายณ์ค่ะทำท่อไอเสียรถทุกชนิดตั้งแต่มอไซค์รถยนต์รถกระบะรถเก๋งหกล้อสิบล้อเทรลเลอร์แมคโครได้หมดเลยค่ะแล้วก็อ่าถ้าจะเป็นอะไหล่แต่งท่อซิ่งปรึกษาได้ค่ะโทรได้นะคะที่ศูนย์แปดหกสี่สี่เก้าสี่หกหนึ่งห้าไม้รับสายเองค่ะ
<laughs>